สวัสดีครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับตัวนี้เป็นรอกมือสองครับเป็นของ Daiwa นะครับ Daiwa รุ่น Sportline หนึ่งพันนะครับ รอบอยู่ที่ สี่จุดเก้า ต่อหนึ่งนะครับ spool เป็นโลหะครับ body ก็เป็นโลหะ ผลิต นี่ครับปั๊ม Japan ชัดเจนครับ ขนาดประมาณ ประมาณเกือบ บี จี ยี่สิบครับ เบอร์ปัจจุบันก็ประมาณ เบอร์ สี่พัน ก็เกือบเกือบ สี่พัน นะผมว่าประมาณสักเบอร์ สามพันห้าร้อย ไม่เกิน สี่พัน ครับ เดี๋ยวดูริ้วรอยครับ ก็ริ้วรอยก็นี่ครับตามที่เห็นเลยนะ ขนาดจุดสายนี่ครับ คลิกเสียงดังดีครับ หมุนเดินหน้ามีเสียงแบบนี้นะครับก็หมุนลื่นประมาณนี้ครับ การกลับทำงานปกติหมุนเดินหน้าถอยหลังได้ครับ สปริงหน้าล้อแข็งแรงเด้งดีครับเปิดปิดได้ครับ คลิกเสียงดังดีครับ ส่วนระบบเบรกแน่นอยู่แน่นอนครับ ตัวนี้อย่าดูแกนข้างใน ฝาไม่แตกไม่ร้าวนะครับ spool spool กลมสวยครับไม่บิดไม่เบี้ยว แกนก็ประมาณนี้ครับ ก็ใครสนใจตัวนี้ก็เข้าไปดูรายละเอียดในเพจได้เลยครับมีรูปมีราคาแจ้งไว้อยู่นะสนใจก็ทักแชทสอบถามได้ครับ